ปะตัวมาแต่เศร้านางด่วนเข้าสร้างแวงหาดวงพาลาลูกไม้ หามาไว้ใจแรงอายที่มีทางวันเนนนางก็ เขียวคืนเข้ามาคำนางก็เขียวกำมาเฮือนด้วยลานสามีเดือนดาวดูญา หอยวานางเล่นหลากหลายปาการ ในไปมาพานแรงลายอม มีคนแก้วการแท้ดีเหลียมคือลาเสและพานป่าคุณให้ กว่าจิปญาทรผ่านในจรเดินป่าไม้ เข้าใกล้แล้วก้าวมายา เลี้ยงสองตามือขวากาวาดเองเขียว วาดอยู่เนืองนั้น เม่นว่านางกระทำการสันใด ไผก็บ่มีหัวแม่นว่านางไปเล่นสู้ ไผก็บ่ มีเห็นบัดนี้นางที่มากังวลอยู่แจวแจว ให้หาลูกแก้ว ว่าเสียดาย เด้ เสีย ดายเด้ เป็นการ สันได้นางมากาวยอดท่อหัวใจกูพระราชนางวาดจูวิวรเห็นกูภาคพานาครมาบวนสร้างผาม นวดเป็นสีนางมาที่มาดูเขียน ถูกนินนักเส้นซ้ำบ่ยำเหตุว่านางมาห้อง ให้หำหิว นเมื่อกูยังเสวยพ้นเมืองลานเป็นเท้า อาลือสางกูจะเก่านางมาด้วยคำอำนาจมวยเก่าลวดมิง บาดนี้แก้วลวดดิ่งดอนนางก็มิงมอนมอลานาชีวิตขาด ตายดอมทอลือมาที่ตะวันกะเทเสดูลานเจ้ามาที่สีทรง ยอดปรากฏในเมืองกูนกูจะหูใจนางก็ยังยากกูนเล่นหลากหลาย ประการในปหิมมาพานแหลงลานยอมมีคนแก้วกา เทดีหลีคือลานเสแล้วปานปานคนหายก็ที่ปัญญาทอนผาเนจรเดินป่าไม้ เข้าไกลแล้ว กล่าวมายาเลี้ยงสองตามือขวางวางฟาดเนเกี่ยว ฟาดโยเนื้องน้ำแม่นว่านางกระทำการสันใด ไปก็บ่มีหูแม่นว่า นางไปเล่นสวมไผ่ก็บ่มีเห็นบัดนี้ตาวันหลวงตกตาม นางมา ความมีหุ่นนี้จากคนนั้นแม่นว่า ผู้หญิงทั้งหลายผู้มีผัวและหาผัวบ่ได้ก็จักละลูกไว้ ดังนางแก้วลาบสมาธิ นี่ก็บ่มีในโลกนี้ แท้ดี นางจะคิดถึงยองสองสียอดแก้วสายสมอนนางเข้าไปโคจรแอวเล่นกัวกลางดงก็จึงจงใจมาเมื่อคำเจียวคำเมื่อนด้วยลานสามี เดือนดาวเมื่อนางสาวใจนายหยาบตาหายแหงดูแค้นเห็นกวมผางผา นาคอนมาบวชสางพานวดเป็นสิ่ง นางมาที่มาดูแค้นถูกเจนนางมาสาหาวแยง ดีหลีคำมณีโบราณ เพิ่นกล่าวไว้ก็มาได้แก่น้องมาที่ แท้ ดีหลี กูจะจักเปรียบเทียมอุปมาให้น้องมาที่ฟังว่าดังนี้ ก่อน น้องมันดี ลานสเส จะหนีเสียจากดอยก็เพราะว่าดอยอันนั้นบ่มีธรรมคู่หาป่าจากหนีเสียจากน้ำก็เพราะว่าน้ำนั้นบ่มีตม สมจากหนีเสียจากคู่ ก็เพราะว่าคู่นั้นสั่งสอนตนบ่มีได้นกจากหนีเสียจากต้นไม้ ก็เพราะว่าต้นไม้นั้นบ่มีกิ่งงาสังขารขวางสร้างจากหนีเสียจากเทือน ก็เพราะว่าเทือนนั้นบ่มีไม้ไผ่ไม้ไหลและไม้บงราชสีหงจะหนีเสียจากสา ก็เพราะว่าสานั้นบ่มีดอกบัว ผู้หญิงทั้งหลายจากหนีเสียจากผัว ก็เพราะว่าผัวทุกข์จากให้บ่มีสั่งจากเสียง ห้อยมาเป็นผัวมิงเมียเดียวกันก็ยังได้หูห่างเป็นพญาเจ้าสร้างก็ยังได้หู อย่างทาง ตี คำมณีโบราณต้นกาไว้ก็มาได้เจนองมาที่แท้ดีดี ใส่กันดีมีสักจาดว่าโอ นอ น้องมันดี ยามเมื่อ กูพระราศียังเสวยพ้นเมืองลาดเป็นจอมปราสาทในเมืองแก้วลาดปาเสแซม ตุตลนครวันนี้กูจะให้พวกหลวงกูพ่อยกูจะให้พวก น้อยกูพอฟันฟันหอยบันพันทอนแดนดินลีคำบ่มี หรือสีมากำมาบนาบให้นางแก้วความใจกว่าให้หายคำมืดมัวด้วย ดันหากลูกแก้วแจ่มสานีหาสัจจัง นางก็ฟังเสียงสารเท้ากาว จากบอกข่าวแก่นางพญา ว่าพาตาฟัน ตาว่างบุพิตาเป็นเจ้าคอยขาหน่อยหีบจะวอน เนื้อขนองเหลือแลลูกแต่ดาวเดินมา เพื่อจะแสวงหากินน้ำอย่ายังหยาดในหัวหาดสาสอง ดังลือพระรามาจงใจเกียรติเกียรติในเสียตาสั่งดังลือพระบ่ฝันหอดขาดจากจาดมีขลาดเต็มไพ่หยาดใจไปเป็นหมู่กี้กินอยู่เต็มดวงลาสาสีวอง แวแปดทองแขนคานคานขี้คืนเสือเหลืองตื่น ตื่นเต็มไพ่ส่วนหัวใจแห่งพวง ข้าจากแตกเพราะว่าเมื่อเหตุหายมาเบียดเบียนข้าก็มากระทำเพี้ยนมาขี้คอย ขี้คอยบัดนี้ก็จึงมาหอดยอดปล่อยสาลาวันนี้ ผาจอมมัว มากระทำจงใจเกียรติเกียรติในเสียตาสั่ง ว่าผู้ข้าเล่นสู้เสียตนนี้ใส่กดีมีจากมหาราชเจ้าว่าผู้ข้าเล่นสู้จากพระเมือง ข้าทอเนื้องใจนายข้าจะคิดคำบทลดคำหายที่ตนตัวคอยพาอยู่เหนือหัวเป็นเจ้าจงมาฟังคำข้าแม่คำพาบ ราชสมาธิผีว่ากะน้อยมาที่และจงใจตอนจิตไทย มอนติมพญาทอนผ่านเนจร และผ่านป่าเล่นแล้วลานตอนนี้กิจการนั้นบ่เป็นมุงคุณสมสาวมหาราช สาเจ้าว่าผู้กาเล่นตัวแค่ดีเลียคือลาเตและพันป่า ที่เสลียดไหล พ้นหายกวติพายาทอนพาเนจรเดินป่าไม้เข้าไก่แล้วกล่าวมายา ลิงสองตามือกวางกาวาดนี่เกี่ยว ว่าอยู่เนืองน้ำแม่นว่านางกระทำการสันใดไผก็บ่มีหู แม่นว่านางไปเล่นตัว ไผก็บ่ มีเห็นมหาราชเจ้าว่าดังนี้ผู้ข้าจะกินคำบทลดคำหายใช้ตนตัวขอจะพาอยู่เหนือหัวเป็นเจ้าอย่าได้สงสัย ในแดนดงป่ากว้างเจ้าจงเอาเสือกสร้างมาวาง เจ้าจงเอาเสือกนางมาผูกพลันทั้งกุมพันซุ่มนุ่มมหาเหตุทั้งกิเลสและนาลายมามวลลายถูกมูส่วนหน้าผู้อินพรม มาส้มกันนั่นเนทั้งพระปัจเจกและพระธรรมทั้งหมู่อรหันตาเจ้าทั้งหนองเงากูกูสอนคอยมาฟังคำตำบอนสองอาเจ้าคอย ที่ว่าโทษกะน้อยมาที่ มีดังพระจอมสีก้าวว่าแท้คอยพระเอาไม่แส่น้อยน้อยมาใส่สันหลัง ได้และหอยและพันปีว่าบ่มีดังนั้นพื้นไฟหลวงขันทั้ง แข็ง ผีว่าบ่มีดังนั้นมัดขาแข้งขาน้อยถิ่มใส่กองไฟ ผีว่าหัวใจผู้ข้าบ่ได้เป็นดังเจ้าว่านั้น ขอให้ผู้ข้ามันยืนหมื่นปีที่ข้ายืนกับพระบาท แม่นว่าหลายศาสตร์ผู้ข้าก็ขอพบบุญสร้างประสบพบกับพระบาทขอให้ไทยที่รอด เอาเป็นเมียเมีย ควร ผาจอมธรรม เลิศแล้ว